เงินทองของจริง ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เงินทองของจริงนะครับ อยู่กับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนา และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ครับ สวัสดีครับโค้ชหนุ่มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องของภาษีกันหน่อยครับโค้ชหนุ่มครับ
ครับ
ทุกคนทราบกันดีมีรายได้ก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำตามกฎหมาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เสียภาษีมีรายได้อยู่
ฮะ ครับ
เสียชีวิตขึ้นมา
อ๋อ
ยังต้องเสียภาษีต่อไหมครับ
ต่อให้จากโลกนี้ไปแล้ว
ครับ
ถ้าในปีภาษีหรือปีบัญชีที่ผ่านมาเนี่ยมีรายได้
อืม
ท่านก็ต้องเสียภาษีนะครับเพียงแต่ไม่ต้องมายื่นเอง
ตกใจต้องฟื้นมาเพื่อต้องมายื่นภาษี
ไม่ต้องมายื่นเองไม่ต้องมายื่นเองแต่เป็นภาระภาษีที่ต้องจ่าย
เออ อ๋อ
นะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าสักคนสักคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ
อืม
ทำงานตั้งแต่มกราไปจนถึงมิถุนายนนะครับปรากฏว่ามีรายได้ตลอด6เดือนปรากฏว่าเดือนที่7เกิดโชคร้าย
อ่า กลางปี ครับ อืมอืม
จากไปก่อนวัยอันควร
ครับ
ปีหน้า
อืม
ก็ต้องมาแจ้งยื่นนะครับตัวรายได้ใน6เดือนนี้ นะครับแต่ว่าไม่ต้องมาแจ้งเองอย่างที่บอกนะฮะก็อาจจะเป็นทางบริษัทอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะฮะก็ต้องมาคำนวณกันนะครับเพราะว่าด้วยกฎหมายแล้วเขาระบุไว้แบบนั้นนะครับว่าผู้มีรายได้นะครับตั้งแต่1มกราคมจนถึง31ธันวาคมของในแต่ละปี
อ๋อ ครับ <laughs> อ่า อืมอืม อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
ต้องเสียภาษี เขาใช้ว่าผู้มีรายได้ไม่ได้พูดถึงชีวิตว่ามีอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ
อ๋อ ครับ <chuckles> เออ นะฮะก็ต้องไปเสียภาษีให้ถูกต้อง
นะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปทำให้ถูกต้องล่ะครับมันจะมีผลยังไงตามมาต่อฮะโค้ช
ครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าภาษีนี่เป็นหน้าที่อ่ะเป็นหน้าที่นะครับนั่นหมายความว่า
อ๋อครับ
ท่านจากโลกนี้ไปแล้วก็จริงแต่ว่าตัวรายได้ของท่านมันเกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันถูกต้องทำให้มันคืรบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ อ ม
ยังไม่เคยเห็นการติดตามกันเหมือนกันว่าเขาติดตามกันอย่างไรนะครับแต่ว่าพูดกันในเชิงหน้าที่ก่อนก็คือว่าอ่ะ
อืม ครับ อาๆ อืม
แม้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็ยังมีภาระที่ต้องจ่ายอยู่
อืมนะฮะก็เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ถูกต้องไปนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีภาษีตัวไหนอีกไหมครับที่ต้องเสียเพิ่มเติมอีกฮะนอกจากภาษีรายได้สำหรับคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับ ครับ สำหรับคนที่มีรายได้นะครับก็อย่างที่บอกไปก็ต้องมีภาษีเงินได้ทีนี้
อืม อืม
เมื่อผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับจากไปแล้วเนี่ยแต่ว่าทิ้งกองมรดกไว้นะครับก็คือเป็นทรัพย์สินต่างๆนะครับซึ่งอาจจะยังไม่ได้แบ่งนะครับเพราะว่า
อืม อืม ครับ อืม
ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับระหว่างทางที่ถือเนี่ย
อา อืม
กองมรดกมันก็มีทรัพย์สินต่างๆมากมายซึ่งมันก็อาจจะเกิดดอกออกผลอะไรต่างๆขึ้นมาได้ตรงนี้เนี่ยนะครับนะเมื่อมีการแบ่งอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมีการ
อืม ครับ
เสียภาษีด้วยนะครับเมื่อจากโลกนี้ไปถูกไหมมันก็เงินได้ที่เกิดขึ้นในปีก่อนหน้ามรดกหรือทรัพย์สินที่เรามีอยู่มันก็เป็นภาระภาษีที่
อืม อืม ครับ อืม
ต้องเคลียร์ต้องจัดการกันให้เรียบร้อยนะครับ
ครับนะฮะเมื่อถ้าเกิดเสียชีวิตไปแล้วพูดถึงภาษีกองมรดกหรือมีกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนรายละเอียดหลังจากนั้นเนี่ยต้องยังไงบ้างถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการแบ่งให้กับทายาทเลยอะครับ
ครับก็ถ้ายังไม่ได้แบ่งก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับยังไม่ได้อะไรแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับมีการตัดแบ่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ต้องมีการชำระเรื่องของภาษีด้วยนะครับมาจัดการกันให้เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะยากตรงนี้แหละยากจนกว่าจะแบ่งเสร็จนั่นแหละ
อืม อ๋อ ครับ อืมๆ อืม อืม ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดว่า เจ้าของทรัพย์เขาทำพินัยกรรมอะไรไว้เรียบร้อยอันนี้ค่อนข้างจะง่ายครับ
เออ เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยเลยจบแล้ว
ค่อนข้างจะง่ายแต่ถ้าเกิดบอกว่ายังไม่ได้ทำข้อมูลเป็นพินัยกรรมอะไรกันไว้กำหนดชัดเจนว่าจะให้ใครอะไรยังไงโอ้อันนี้ก็ต้องมา
อ๋อ ครับ
พิสูจน์อะไรกันหลายๆเรื่องถ้าเกิดว่าไม่ได้มีกลุ่มบุคคลพิเศษนะใช้คำนี้แล้วกันนะตัวละครลับโผล่ขึ้นมาเหมือนในละครอย่างเงี้ยนะ
อ่า หมดละครเลย มาโผล่ตอนนี้นะพอเกิดเรื่อง
แล้วแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเมื่อมีการแบ่งชำระอะไรเรียบร้อยก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย
อ่า ก็เป็นเรื่องของกองมรดก
กองมรดกต้องบอกว่า หลักการง่ายๆของเกี่ยวกับภาษีเนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจไว้ง่ายๆว่าภาษีที่เกี่ยวข้องกับเงินได้ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีรายได้เราก็ต้องเสียภาษีนะครับภาษีอีกตัวหนึ่งที่พวกเราจะคุ้นชินกันก็คือภาษีเกี่ยวกับการบริโภคก็อย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มเวลาเราซื้อของ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อ๋อครับ อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือภาษีที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะอย่างเช่นภาษีมรดกนะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีชีวิตอยู่เราก็จ่ายทั้ง3ตัวถูกไหม
อืม อืมอืม ครับ อืม อืม
นะครับ
ทีนี้จะพูดถึงเรื่องของเจ้าของกิจการหน่อยอย่างเปิดร้านขายของแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของกิจการเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วกิจการที่มีอยู่จะยังไงต่อ
ครับ
ทั้งที่อาจจะมีคนที่มาสืบต่อหรือบางคนบอกไม่มีทายาท
ครับ
ต้องปิดไปเลยแล้วเรื่องภาษีต้องทำอย่างไรให้ถูกต้องเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ครับ
เงินทองของจริง กลับเข้ามาช่วงที่2ของเงินทองของจริงนะครับมาช่วงนี้มาคุยถึงเหตุการณ์สมมุติถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งเปิดร้านขายของ
ครับ
แล้วปรากฏว่าเสียชีวิตไม่มีคนสืบกิจการต่อ
ครับ
ยังจะต้องเสียภาษีการค้าเพิ่มอีกไหมครับ
ก็เสียภาษีในส่วนของปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราดำเนินกิจการประกอบธุรกิจมีรายได้
อ๋อครับ อืม อืม
ก็ต้องจัดการตรงนั้นให้ถูกต้องนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะฮะถ้ามีคนทำต่อก็อาจจะทำเรื่องของการเปลี่ยนทะเบียนถูกไหมฮะผู้
อ๋อ
ถือครองกิจการหรือเจ้าของกิจการก็เปลี่ยนอาจจะเป็นรุ่นลูก
ครับ
อะไรมาทำต่อซึ่งเขาก็ทำต่อแล้วก็มีภาระภาษีต้องจัดการกันไปในแต่ละปีที่มีรายได้นะครับ
อืม อืมอืม ครับ
แต่ถ้าบอกว่าไม่เอาละไม่มีใครมาต่อลูกหลานมองซ้ายมองขวาไม่มีใครเอา
อืม ครับ
ก็จัดการภาระภาษีที่เกิดขึ้นในระหว่างปีนะครับจากนั้นก็อาจจะมีการเรียกว่ายื่นขอยกเลิกนะครับยกเลิกกิจการนะครับแล้วก็ปิดกิจการมันก็เหมือนปิดกิจการนะครับเพราะไม่มีใครมาทำงานต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเรื่องของแหล่งรายได้นะครับไม่มีเรื่องของตัวเลขที่ต้องมาคำนวณกันนะครับนี่คือในกรณีที่เรียกว่าไม่อยากทำต่อนะครับซึ่งก็พบเห็นในหลายๆกิจการนะครับอย่างเช่นรุ่นพ่อทำกิจการมารุ่นลูกเขาไม่อยากทำต่อนะครับก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะขอยกเลิกกิจการนะครับแต่ว่าเนี้ยต้องยื่นจดให้เรียบร้อยนะครับให้เป็นระบบระเบียบนะครับ
อืม อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม อืม ครับก็มีระเบียบมีขั้นตอนอยู่แล้วนี่นะครับทีนี้เนี่ยเรื่องของภาษีอยากจะให้โค้ชหนุ่มให้คำแนะนำหน่อยคืออย่างกิจการต่างๆหรือว่าผู้ที่มีรายได้อย่างตามต่างจังหวัดเองเนี่ยนะครับเปิดร้านเล็กๆร้านขายของชำแล้วดูรู้สึกว่าเรื่องของภาษีตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวพวกเขาเหลือเกินครับ
ครับ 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 ก็ต้องบอกว่าเอาตามหลักการจริงๆเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บุคคลหรือนิติบุคคลมีรายได้นะครับก็ต้องเสียภาษีนะครับซึ่งภาษีเงินได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นภาษีที่เรียกว่าจัดเก็บผู้มีรายได้
อืม
นะฮะ แต่ว่าต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่าบางทีเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับอาจจะมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะแล้วก็มีการประเมินภาษีกันแบบเหมา
ครับ ใช่ครับ อืม อื
นะฮะ
ม
ซึ่งเอาตรงๆจริงๆนะครับว่าถ้าธุรกิจเราไม่ได้ใหญ่โตมาก
อืมครับ อืม
เป็นร้านค้าเล็กๆเนี่ยไม่ได้เสียเยอะหรอกนะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องการคำนวณภาษีไม่ได้เยอะเลยครับ
ครับ อืม ครับทำให้ถูกต้องนะฮะยิ่งเดี๋ยวอนาคตก็จะเห็นเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินนี้ง่ายดายมาก
ครับผม ครับ
นะทำให้ถูกต้องแต่วันนี้ดีกว่าเพราะว่าบางทีมันต้องย้อนหลังด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ย้อนหลังด้วยแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเองจริงๆเนี่ยกลุ่มบุคคลที่ต้องเสียภาษีนะแล้วก็ร้านค้าที่ต้องเสียภาษีเนี่ยมีปริมาณอยู่ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีความครอบคลุมมากขึ้น
เออ อืม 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 ครับ
กลุ่มธุรกิจเล็กๆเสียในปริมาณเล็กหรือปริมาณน้อยแต่ว่ามีความครอบคลุมมันก็จะช่วยทำให้งบประมาณประเทศเนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะดูแลในของเรียกว่าส่วนกลางต่างๆ
อืม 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 ครับ อืม
ทำให้ประเทศเราขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์โดยรวมนะครับ
นะครับ ครับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาสอบถามได้นะครับผ่าน Facebook และ Line Official Telo Digital พิมพ์คำว่าเงินทองของจริงช่วงนี้กลับไปทางผู้ประกาศทั้งสองท่านครับ เงินทองของจริง